โอ้ย แม่สบายตัวจังเลยโควิดทำอะไรแม่ไม่ได้เลยเพราะแม่มีเบานี่เบานี่นี่เนอะแม่หมดแล้วโควิดเนี่ยเที่ยวเนี้ยขนมอันเนี้ยมันดีนะลูกนอกจากมันจะช่วยเบานี่แล้วมันยังเป็นขนมทางใต้เบานี้พี่เบานี้โอ้ยนี่ไก่นี้ไม่เอาแล้วนี่โอ้ยแค่นี้พอลูกไหลนี่แล้วตกลงแม่จะเป็นหนี้แล้วเนี่ยมาดูไก่นี้ แม่จะทำอะไรนี้ วันนี้แม่จะทำเมนูไก่กรอบสามรสกันไก่กรอบสามรสของแม่แม่กินขอกินเบานี่หมดกันนะ เบาหวานกินแม่แล้วนี้โอ้ยหวานไปหมดแล้วไม่เอาแล้ว มาทำไก่กันดีกว่าขืนกินต่อก็เบาหวานกินเหมือนที่แม่บอกเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันดีกว่าว่าวันนี้วัตถุดิบไก่กรอบสามรสของแม่เนี่ยแม่ใส่อะไรบ้างไก่จ้า
Okay.
เมนูเนี้ยแม่บอกเลยว่าต้องใช้ไก่ส่วน สะโพกถ้าอกอ่ะมันจะแข็งเกินไปกรอบอย่างเดียวแล้วมันไม่นุ่มนี่สะโพกประมาณแบบนี้นี่ ได้ไก่แล้วน้ำสามรสของแม่ก็มีน้ำตาลน้ำปลามะขามเปียกอันนี้น้ำสามรสนะส่วนผสมน้ำมันพืชกระเทียมเจียวกระเทียมเจียวหนูไปดูในเมนูไก่ทอดกระเทียมของแม่โอ้โหสวยงามมากเลยอันนั้นอย่าลืมนะเจียวให้ได้แบบนั้นนะแล้วให้มันเป็นแบบนี้นี่พริกแม่เอามาหั่นไงแม่เราต้องใช้พริกเม็ดใหญ่พริกแห้งเม็ดใหญ่แต่ถ้าหนูมีพริกแห้งเม็ดเล็กที่มันเม็ดใหญ่พูดไงวะ
Okay.
พริกแห้งเม็ดจินดาแห้งอะ เม็ดใหญ่ๆหน่อยหนูจะได้หั่นง่ายเนาะต้นหอมเอามาซอยเกลือแม่จะเอาเกลือมาทำอะไรกับไก่เกลือกับไก่ต้องมาด้วยกันทุกทีเลยนี่หลังจากที่เราล้างน้ำมาแล้ว นี่นะ หนูก็ขยำเกลือลงไปลูกเอาไก่ขยำเกลืออย่างนี้นะ อันนี้สำคัญเลยหลังจากนั้นแล้วพอเราขยำเนี่ย น้ำเอยเลือดเอยแล้วก็สิ่งที่เราล้างมาน้ำที่เราล้างมันไม่สะเด็ดหนูต้องเท ทำยังไงก็ได้ให้ไก่เราแห้งมากที่สุด
Okay.
พักทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะ ให้มันแห้งอย่าให้มันมีน้ำนะเดี๋ยวทอดแล้วมันไม่กรอบลูกนี่หนูก็ผึ่งอย่างนี้ไว้นะนี่ ดูสังเกตไหมไก่แม่นี่ หั่นอย่างนี้หนูต้องหั่นอย่างนี้นะโอ้ยอยากกินแย่แล้วอร่อยอันนี้ลูกชายแม่ชอบกินลูกชายแม่ชอบอีกแล้วแม่ น้ำหนักเกือบ60แล้วส่วนลูกชายอายุ16น้ำหนักแค่10 กิโล <laughs> ชอบกินที่แม่ทำทุกเมนู หนูก็คิดเอาแล้วกันลูกว่าแม่ทำกับข้าวอร่อยไหมอันนู้นลูกก็ชอบอันนี้ลูกก็ชอบสรุปแล้วน้ำหนัก10 กิโลนี่ตุ๊กแกหรือคน10 กิโลเนี่ย โอ้ยไปล้างมือ น้องตังก็บอกแม่ชอบพูดว่าตังก็ชอบอันนู้นก็ชอบตังไม่เคยเห็นได้กินอะไรสักทีเรียบร้อยแล้วกับไก่แต่นี้มาดูต้นหอมนี่ต้นหอมหนูก็ตัดเอาตรงขาวๆนี่ไม่เอา ประมาณนี้นะลูกยิ่งเล็กยิ่งสวยแต่แม่ได้แค่นี้ลูกหนูก็ทำใจนะหนูก็หั่นสวยๆเอาเองนะลูกนะ อารมณ์แบบอาหารญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเขาซอยเวลาโรยอะลูกอย่างนั้นน่ะ
แต่ภาษาญี่ปุ่นนี่ได้ไหม
โอ้ได้สบายมากแม่บอกแล้วแม่ได้ทุกภาษาไม่ต้องห่วง
อย่างขนมอะ
โตเกียว
แมว
โดเรมอน <laughs> อิคิวซังได้ไหมญี่ปุ่นเลยโอ้แม่ไปบ่อยญี่ปุ่นเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ยอะฝนตกคนก็แช่งฝนแรงคนก็ด่านี่ พริกหนูก็อย่างนี้เลยเนี่ย ไม่เอาเม็ดมันนะลูกเขย่าเขย่าเขย่าให้เม็ดมันหลุดไปเนี่ยแบบเนี้ยแล้วหนูก็ไปวางคู่กับต้นหอมแบบนี้นะต้องวางคู่กันด้วยนะไม่วางคู่ไม่ได้อร่อยตรงที่มันวางคู่กันเนี่ย หลังจากนั้นไปดูซิว่าเมนูนี้ของแม่แม่จะทำอะไรก่อนระหว่างทอดไก่กับระหว่างทำน้ำสามรสไปดูกันเลยจ้าระหว่างเคี่ยวน้ำสามรสกับทอดไก่แม่จะทำอะไรก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเคี่ยวน้ำก่อนสิจ้านี่ ใส่ไปเลยน้ำปลา มะขามเปียกจ้า นี่ อันนี้น้ำสามรสนะ
Okay.
น้ำตาลจ้า สัดส่วนนะ เอาหวานนำเปรี้ยวนะตามด้วยเค็มนะลูก หนูเคี่ยวน้ำให้เป็นฟองโตๆเหมือนทุกครั้งที่แม่เคี่ยวน้ำสามรสแม่จะบอกหนูทุกครั้งเลย
Okay.
นี่ให้มันเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม ให้มันเหนียวเลยอะลูก เมนูนี้ขอเหนียวๆนะลูกที่แม่ต้องเคี่ยวน้ำก่อนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราไปพักทิ้งไว้ ให้มันเหนียวแต่ถ้าหนูเคี่ยวทีหลังแล้วหนู เอาไก่ใส่ลงไปเลยไม่กรอบแน่นอน เสร็จแล้วจ้าเคี่ยวน้ำเสร็จแล้วพักทิ้งไว้นะลูก น้ำมันร้อนแล้วนะแต่ไม่ต้องร้อนมากไม่ต้องร้อนเดือดจนน้ำมันไหม้อย่างนั้นนะเดี๋ยวไก่เราไม่กรอบแค่นี้พอหนูใส่ไก่ลงไปเลยนะลูกอย่างที่บอกไก่ต้องแห้งนะลูกโอ้วันนี้ FC แม่เยอะหรือเปล่านะหนูน่าทำขายที่เป็นเมนูเนี้ย วันนี้แม่ทำเยอะนะลูก FC แม่เยอะมากเลยวันนี้มารอไก่กรอบ สามรสของแม่เนี่ย นี่ ถ้าจะให้ดีนะถ้าหนูทำขายนะหนูเอานี่คือเคล็ดลับดีๆบอกเลยว่าจะไม่บอก ถ้าหนูทำขายหรือทำเยอะๆเลี้ยงแขกเยอะๆนะหนูเอาไก่ไปนึ่งนิดนึงเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำให้แห้งที่สุดนะแล้วหนูเอามาทอดกรอบนะแป๊บเดียวรับรองเมนูแม่เนี่ยนะทำกินก็ได้ทำขายก็รวยมีหลายคนแล้วนะเอาเมนูแม่เนี่ยไปทำขายโอ้โหโทรมาขอบคุณแม่แบบปังๆเลยถ้าหนูอยากรู้เมนูอะไรหนูก็พิมพ์คำว่ากับข้าวกับตาก็วงเล็บเมนูนี้นี้นี้ไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นแม่ทำไปประมาณ 2,000 กว่าเมนูแล้วลูก <laughs> ตอนนั้นรอแม่อายุประมาณ200กว่านะ กว่าแม่จะเริ่มต้นทอดไก่ได้อย่างนี้เทคนิคดีๆอย่างนี้แม่ต้องไปเรียนปริญญาตรีที่ฝรั่งเศสไปเรียนนิเทศที่อังกฤษไปเปิดออฟฟิศที่อาร์เจนตินาแล้วก็มาบ้าอยู่รายการนี้แหละโอ้ยไม่แล้วจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วแม่แอบชิมไก่ไก่แม่อร่อยมากกรอบนอกนุ่มในแม่บอกเลยว่าแล้วมันมีเค็มนิดๆจากเกลือที่เราขยำกับไก่เห็นไหม นี่เลย หนูจะทำอันนี้หนูยังไม่ต้องติดกระทะนะต้องจุดเตานะหนูใส่น้ำที่เราเมื่อกี้นี้นี่เหตุผลของแม่ต้องทำก่อนมันจะเหนียวอย่างนี้ เนี่ยเหนียวเนี่ยเห็นไหม หนูก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปนี่ จากนั้นก็จุดกระทะนะลูก จุดเตาหรือจุดกระทะนะแม่ละงงทุกทีเลยตอนจุดกระทะนะ นี่นะเดือดแล้วหนูใส่ไก่เมื่อกี้นี้ลงไป โอ้ยไก่สามรสไก่กรอบสามรสของแม่นี่เลย กระเทียมที่เจียวไว้แล้วนี่เลยคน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  พริกจ้าพริกแห้งที่เราหั่นไปเมื่อกี้นี้เราก็ผัดผัดนี้อ้าว เป็นอันเสร็จสิ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเมนูไก่กรอบสามรสของแม่ตื่นเต้นมากเลยมันต้องกรอบมากแน่นอนเลยอย่างนี้แล้วรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวแม่มาชิมให้ดูเลยนะ
Okay.
นี่เลยโอ้มีพริกด้วย กระเทียมกรอบๆไก่กรอบๆเนาะ กรอบไม่กรอบคิดดูเถอะเสียงกระท้านเลยอะลูก กรอบ พอแล้ว พอแล้ว เอามากินกันหน่อยระหว่างเคี้ยวกับกรอบนะเอายัง ร้อนนะ พอแล้วต้องเข้าใจนะลูกโปรโมชั่นเหรอ หนูต้องเข้าใจนะลูก production งบน้อยลูกก็เลยต้องช่วยๆกันเนอะมันไม่เข้าจังหวะมั่งอะไรมั่งแต่ที่แน่ๆมันกรอบแน่แม่บอกเลยขอกินน้ำอีกทีนะโอ้เคี้ยวเอาพริก มันเป็นสามรสจริงๆนะมันหวานมันเค็มแล้วก็เปรี้ยวมันมาพร้อมๆกันเลยลูกแล้วมันมีเผ็ดนิดหน่อยจากพริกแห้งหอมกระเทียมเจียวอีกโอ้สุดยอดรีบไปทำกันเลยได้เคล็ดลับดีๆกันแล้วได้เทคนิคดีๆแล้วอย่าลืมแม่ด้วยนะให้กำลังใจแม่ด้วยนะ
Okay.
กรอบกรอบกรอบไปแล้วจ้าช่องกับข้าวกับตาบ๊ายบาย FC มองตาเขม็งแล้วแม่เอาไปด้วย ลูกชายแม่ชอบ โอ้ยลืมอีกอย่างหนึ่งลูกอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะ ยั่วๆจ้าแกล้งยั่ว FC ให้กินแน่ไปละบ๊ายบาย เข้ามาอีกแล้วเอาคืนอุ้ยแม่จะรีบไปทำหมึกกะปิไปแล้ว โอ้เฮ้ย
มอไซค์มา มอไซค์มา
เฮ้ยฝนตกกบร้องยังไงให้กวงร้องดิ